ระบบ MGM ที่ผมคิดขึ้นมา ผมใช้เวลาคิดนะ ตั้งแต่ปี 35 กว่าจะได้เริ่มลงมือทำปี 53 อ่ะ 18 ปีแห่งความคิด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ เมื่อปี 35 เทคโนโลยีในบ้านเรายังไม่ดี ระบบโทรศัพท์ยังเป็น 2G อยู่ทำอะไรก็ลำบากนะ ซึ่งปี 53 นะระบบโทรศัพท์เริ่มดีขึ้นละ ปี 53 เราเริ่มทำขึ้นมา เรายิ่งทำยิ่งทำเราคิดว่า MGM เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่มีใครเหมือน แล้วผมอยากจะบอกว่าผมเหนือกว่าทุกที่ MGM เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้สมาชิกเรามีรายได้ แล้วมีรายได้ไม่จำกัดเลยนะปัจจุบันนี้สมาชิกผมบางคนมีรายได้เดือน 700,000 กว่า ซึ่งอีกไม่นานมีรายได้เป็นล้านละ MGM วิเศษสุดก็คือเป็น passive income หรือเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลาน เรายกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณทำธุรกิจที่มีเกษียณอายุ 55 หรือหน่วยงานราชการเกษียณอายุปี 60 นะ ถ้าเกิดสมมติคุณรับราชการแล้วคุณอายุ 60 คุณเกษียณละ คุณก็จะได้เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะองค์กรนั้นก็จะจ่ายคุณต่อชีวิตจนกระทั่งถึงคุณเสียชีวิตก็จบ แต่ถ้าบังเอิญว่าคุณ 60 คุณกินเงินบำนาญได้แค่ปีเดียวแล้วเกิดเสียชีวิตอ่ะมันก็จบอ่ะ คุณแค่กินแค่ปีเดียว บางคนอาจจะกินนะ20 ปี อายุ 80ก็มาเสียชีวิตก็มี แต่ก็ยังก็จบใช่ไหมแต่ MGM วิเศษสุดคือไม่จบครับนะคุณนะทำงานแค่ 3 ปี แล้วมีรายได้เดือนสมมติตีเยอะมากสักแสนแล้วกันนะนั่นคือมรดก ถ้าเกิดคุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะเราสามารถที่จะไปจ่ายคืนให้กับทายาทที่คุณระบุผู้รับผลประโยชน์คือใครนะแล้วเรารับผิดชอบจนถึงกระทั่งนะกี่ชั่วคนก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมอบมรดกน้องให้กับใครก็แล้วแต่ คุณสามารถกำหนดได้แล้วว่าคุณจะให้ใคร ถึงแม้คุณยังไม่อยู่ เราก็จะจ่ายโดยไม่มีกำหนดเลยเพราะฉะนั้นจะเสียชีวิตเมื่อไหร่เงินตรงนี้ที่คุณหาได้ ที่เราเรียกว่า passive income ก็จะจ่ายไปตลอดจนกระทั่งนะไม่รู้กี่ชั่วคน ไม่มีจำกัดนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่า passive income ของผมเนี่ยไม่มีใครสู้ได้เลย ทุกองค์กรทุกองค์กรจ่ายเงินบำนาญก็แค่จบชีวิตของคุณก็จบละ ของผมเนี่ยถ้าก่อนที่คุณจะเสียชีวิตนะคุณระบุว่าคุณจะเปลี่ยนใคร ให้นายกนายขอซึ่งเป็นลูกคุณหลานคุณเหลนคุณ เราก็จะตามไปจ่ายต่อชีวิตเลย นี่คือข้อดีของ MGM Member Get Member หรือรายได้นะฮะที่เราเรียกว่า Passive Income ให้คุณตลอดชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้า ถ้าเกิดพวกเราเสียชีวิตไปแล้ว เรายังสามารถมองเห็นลูกหลานเราได้ เราจะภูมิใจนะลูกหลานสบายเพราะเงินเรา โอเคนะครับ